สบายดีเด้อสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีมื้อนี้มาอยู่กับ Nongmoon สาวภูไทอีแล้วเนาะทุกคนมื้อนี้เราก็อยู่ที่หน้าดงเนาะ ตอนนี้กำลังสีหาส้มกินเนาะทุกคน อยู่แถวนี้แหละ กงมะเงวเนาะกงมะเงวแถวทางหลังนี่ก็แมนเมิด ตัวนั้นจุ่มนั่นก็แมนเมิดแต่ว่าสูงตัวนี้นะเดี๋ยวสิเฮาสิไปเอากกอยู่พุ กกตัวมันต่ำๆนะตัวนั้น เฮอลานเฮาขึ้นเนาะเฮอคนนี้แหละขึ้นเนาะ ขึ้นไปเอาเนาะ แล้วก็สิเฮาไปกินอยู่โซนของเขาอีแม่เขาอีแม่อยู่ในโซนอย่าง กำลังเอาเบี้ยยางมาแล้วก็สิ สิเอาไว้ก่อนเพราะว่าอันยังอัน ยังซับหญ้ายังแปลงขุมมันยังบ่แล้วเนาะทุกคน ประมาณมื้อ มื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นละจังปลูก หากเอามาร้อยปลายต้นเนาะแต่ว่าเฮาสิบ่ได้ปลูกหมดปีนี้นะ ปลูกประมาณครึ่งนึงนี่แหละทุกคน ปะปะปะไปกินส้มปะ อันนี้ก็คือแจ่โอ๊ย
ดูสักดู
อย่าอออย่าเว้าแม่
ติดตามพวกเรา
อันนี้แจ่วผงมาตะเฮิน แจ่วผง
เข้มมากเลย
บ่เข้ม
มึงแปลงไหนเธอเธอ
โน่ไปโน่หลาย
มึงแปลงไงเธอมีแต่เข้มขึ้นเธอ
เข้มน่าเสือเกิดหลายฮะ
มี
เสือคือมันสมๆซ้ำๆกัน
เธอประเดะได้ ประเดะ
บ่ได้เสือแต่ประเดะเสืออยากกินแจ่วผง ปะ
เพิ่มเยอะแล้ว
นี่ไปเอามะเงียววันนี้แล้วก็เอาไปในสูตร น้ำลายแตกเขาเอาน้ำเข้าไปแล้วป่ะเนาะ น้ำกินคือสุกแล้วเข้าไป กด บ่มีนี่กับตัวนี้ ไปไปเอามะเงียว
ไป let's go
น่ะทุกคนมาเงียว แดงคักอะหลี มาเมื่อนั้นนะท่านได้ซุกคักทุกคนนะ ตอนเขาถ่ายตอนมางานดองอายเขานะ อ๋องานนี้จะจะหักบ้างแน่ ขนาด แดงคักอะหลี จะบอกได้ว่าเห็นบง บ่
เคยเห็นไหม
ป้อนจะจะหักงามันนะ แสบได้กุกนี่ก็ สะอ่อนได้โอ๊ยตกหัว
เอาจะโค
นี่หักตัวนี้
นึกหนึ่งแข้ง
หักตัวนี้
หนึ่งแข้งน้อย
บอกเอามันน้อยก็ได้จงไว้ให้มันใหญ่
แข้งมีปี
อ่าบิดไปเลย
โค
อ่าหักคนนี้ก่อนเออ
ตัวนี้นะ
เอาเออ
ตัวนี้นะ
อย่าหักยาวเลยเลย พี่หน้ามันก็โบเป็นมะเลย หักวันงานน้อยๆมันนั่น ไปนางค่ะฮับเด้ออย่าทิ่มได้ปั้วอะไรมันแตะ กระจายหมดเลยเด้ ฮะ
เอาได้
ฮะมึงไง
นะ
แดงครับ
นะครับ
อันนี้เป็นบ่อนอีเมปุเห็ดโบะ จักสีออกหรือบ่ทุกคนเองนะลองปุปีปุปีนี้เนาะ แถวนี้มันมีเซอร์เห็ดโปะอยู่แล้วมันมันยังละอ้อเห็ดโปะนะ
โอ้ย
เราเคยเอาเห็ดโปะอยู่หบมาเงียบกว่านี้นะ
ไอ้โพ
นี่ทุกคน
อีสองโพ ที่สองโพ
แดงคัก
เอาโพเลยเอาน้อย
เอาโพอันดกดกแล้ว
หวาน
หวานปะ
อืม หวานทะลุ
อืม อืม หวาน เบิ่งแต่หน้ากับหูคันส้มกับหน้าหุบหน้าแห้วเลยอันนี้หวานอะไรหน้าใครมันแข็งนี่นางมันทันได้อ่อนเนาะ นี่เป็นจุ่มอยู่ อันนี้ก็กกมาคิดอีแม่ ได้กินมากเลยได้ทุกคนเก็บไปขายได้หลายเธอเลย เห็ดบอนไว้ เบียร์อย่างมาอื่นมาฮือกระปุแล้วทุกคน ฝนก็ตกเด้อตกอยู่ฝนก็
คนมันตั้งที่ได้ แน่ได้เลย
เห็ดปูไว้ในนี้ก่อน
เดี๋ยวตั้งจะซื้อนี่นะ เออผมแล้วก็โป๊ะมันแล้ว
โอ้เห็นแห้งเลย
ตามนั้นแหละ
น่ะน่ะ
มันเป็นหนึ่งนะ
แต่ยังคุยอันศูนย์สามศูนย์นะหินฟอสเฟตยังคุยตามมังคุด จากนั้น
เอาแล้วปุ๋ยกาปุ๋ย
ทำกาแฟฟองนึ่งไป ก็ทันนี่ใช่ เห็นลายแบบลองเบิ้ง้
อ่ะแล วแดดแล้วบัดนี้
ที่โง่กับตอนสิบพัน
เก็บน้ำเด็ด
อืม
มันถึงห้อง
ถึงบนแดด
ไม่ได้ไปเลยนะเอาไป
ย้ายปะ
ตีเอาไว้จะนะ
บ่มีความสุขเด้
หมูคือคุมแล้ว
ทางเลย
ดูสปู
กำลังแซ่บ
ทำกันเลย
มามา
โป๊ะนึ่ง
อันนี้จะเพื่อขึ้นมันแล้วเพื่อจะถือนี่
อย่าหลงทิ้งดิแม่ใส่ของแม่
แล่เลย
โอ้ยมันคือมืดเลยสาว
อื ม
เนี่ยว่างถือว่าเนาะของเฮานี่
คือมืดแท้
มันเป็นน้ำแสง
เอาเอาลายเพลงก็นี่ก็ได้ถึงอยู่แล้ว พี่อย่างเงี้ยว่าง
หนึ่งสองสาม
อืม
เงินบางลานมาแต่ที่ที่โลดเดี๋ยวว่าอ่าน
หายใส่กระตุกไหมเด้อแม่ หามกระตุกเว้ย มันหมูส้มด้วยคือกินมะเงาะนี่แหละ
มันอยู่อยู่ช่วงนี้มันอยู่ คือก็ห้ามเฮ้ยเลย นี่
มันก็คือ นั่นก็กดคูณหนึ่ง คันคือกะคันศูนย์จุดห้ามันกว้างเป็นมุมกว้าง เออเปิดกับบางๆนะตอนทำมาตอนงานแต่งนะ มันยังทันได้ซุกทุกคนเลยตอนนั้นนะเปิดยังเป็นสีส้มอยู่
เลิกจากฟักฟักฟักนะ
จำไม่จำค่ะจำต้องเลย
นะ จำ จำลงนะ
ต้องเอามาจนได้
กองนึงอีนาน้ำหลายกองนึงนะสุกแต่แบบมีดใหญ่ๆกกกตัวนั้นนะ ขึ้นเนี่ย
มันนอน
อืม
ก็ซ้ำกันนั่นแหละแถว
ได้ที่แต่อย่างเงี้ยว่า
แซ่บ หวาน
เนี่ยว่าเฮาเฮานี่
กินแล้วล้าก็แซ่บทุกคนบ่ได้ส้มเลย
เฮา เออ
อืม มันคือเป็นเสียงแตก แตก สูดลิ้นพี่เจ้าวะ นะคะ
ที่เห็นเราขุดฝังไว้นี่นะคือพักไว้นี่ก่อนเด้อทุกคนบ่แม่นว่าปลูกอยู่นี่เลยเดะ พักไว้นี่ก่อนแล้วเราก็ค่อยเอาออกปลูกเทื่อละกกเทื่อละกกหั้นนะ เพราะว่ายังแปลงขุมยังสับหญ้าบ่แล้วนะมีแต่หญ้าทั้งหมดโซนก็ได้
อันนี้คือบ่ทันได้ปลูกเด้อทุกคน เอามาแหละ เอาไว้อยู่โซนก่อน ฝังดินไว้อย่ามันแห้ว แล้วก็รดน้ำ มื้ออื่นมื้อฮื้อก็ปลูกแหละ อยู่ๆก็ได้แมงแข้ง แม่แมงแข้งบินมาหาเฮาหั่นนะ บินเฮาก็โบยนี่ มันรู้จักเนาะผู้มักกินแมงแคง อันนี้คืออย่างสายพันธุ์สามเก้าศูนย์สี่เด้อทุกคน ร้อยปลาย ร้อยปลายต้นเนาะ เอามาลองแล้วก็สิปลูกอัน สายพันธุ์หกร้อยนำ สายพันธุ์หกร้อยสองร้อยต้น ปลูกส่ำนี้ก่อนปีนี้นะ ปีหน้าจังปลูกใหม่ ดินอยู่ลุ่มก็ซุ่มอยู่เอาขุดขึ้นมาก็ซุ่มอยู่แต่ว่า อย่ามันแห้วเฮาย้ายบ่อนมันดิ เคลื่อนที่หลายบ่อนล่ะ คือเอาน้ำขาวแล้วก็ ย้ายมาไว้อยู่บ้านแล้วก็เอามาพี่อีก เอ้าตักไม่แข็ง หอมเลย ตอนนี้กำลังกลับแต่หน้าดงทุกคนได้นอค่าเต็มรถนึงแล้วก็อันนี้ก็เป่ามังเงียว เป่ามังเงียวทุกคนนะ เมื่อนี้ก็ เมื่อนี้ก็สิกายเอาไปเอามาตาดอยู่หน้าเลย เอาอายขึ้น อายขึ้นกกมาตาลเอามาตาลลงมาหลายเติบอีแม่เฮอกายไปเอามาตาลอยู่หน้าบ้านเลย นี่ทุกคน มาตาล
เต็มประสาทดีก็ตัวจะกินนะนี่นะ
อายขึ้น
ลองเบิ่งแต่ว่าแก
ว้าสองคนกินเดี๋ยวมึงแน่
เอาวะตะกี้แล้วตอนน่ะ
ผู้เดียวได้กองนี้ได้
ป้า <laughs> กินจุเจอรีพอแล้วจ้ะ
อันนั้นพอเพิ่นกินน้อยเดียวนึง
กินอยู่นี่กะ
นี่กินนี่เขียวว่ะ
อืม นี่ผู้ขึ้นมาตาลนี่ ป้า
ก้นเขียวกับก้น
อ่อนนะดิ
ก้นเหลือง
ตาฟันนะ
เบิ่งเงี้ย
เฮาดิพานะกะ
พอดีสุ่มใหญ่นะแก่นะพอสุ่มน้อยอ่อน
อืม คณะกองนี้กะ
หาคันแจ้งเริ่มมาใหญ่แก่นะแก่มาน้อยก็แก่
อืม
อืมแค่ฟอร์มเด็ดแล้วน้อยอยู่
แซ่บ
ไอ้เอาแช่งนี้ไอ้มักตัวนี้ มักแบบมัน แก้แข็งนะ
นี่
ช่วงนั้นนะปริวานก็มี
กิน
โอ้กัดกระลาดกระลาดนะบ่ จะมากนะ
อืม
เฮ้ยนะแม่
ตาแม่ชิมนะแม่จ้อยกัน
นี่นะ
อ่ะอ่ะอ่ะตรงนี้ก็ได้
มาตานมาตาน
ไอ้จ้อยเอาเอาแม่มาเงียวอยู่หันอยู่เปล่า
แนวมักแนวมักบ่กิน ฮะ
มาเงียวเนาะ
หวานบ่
แบ่งเอา
อยู่เป่า น้องเร็ว บหวานกะส้ม
ย้ายเนาะค่าอ้อ เดี๋ยวมันถึง
อืมย้ายมันแปลงมัน เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
อืม
อืมจากโตเองเนาะ
เอา
อีพ่อ
เนี่ยโตเองอ่ะเยอะเยอะอ่ะ
โพจัก
หืม
อีโพจักจะเราเฮ็ดเผอ
อะไรว่า เยอะโตถึงมัดถือว่าแข่งกันแย่อยู่
ข้างนี้
ปั่นนะบุส่งฟ้าที่เริ่มมันจังเฮานะ
เขาได้กินละ
ปั่นนะส่งฟ้านำนะบุส่งฟ้ามันบ่เฮาแล้วฟ้าแต่ถ้าเขาเฮ้ยมัน
เลือดครับ
ปอกค่ะ
ย่องดำขึ้นเวลามันสีห่อนนะย่องดำขึ้นนะเฮารถผ่านผ่าน แต่เฮ้ยดำมันต่ำกว่าข้างดำมันทึกเลยอ่ะ
ไม่ได้กินแล้วยัดพาที่
นะเฮา
เอาเอาซึ่งเป็นน้อยนั่น
มือ
บนัก
เออเออ
ต่ำถึงโซ่ใช่ไหม ถึงโซ่สูงเฮาผ่านผ่านบ่บ่ช่องท้ายเฮา ไอ้ไปมา ทำมาเลยเป็นกระต่าย เสียงตับเราเสียงเป่ามันตีมา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เป่าเป่าป้านเนี่ยนะครับมันทุเรศนะ
นี่
ยังบ่ซ้ำยังบ่ซ้ำแต่ว่าหนึ่งครับพา
เออหมูซ้ำเนาะซ้ำแต่ว่า
ไปแล้วว่า
ครับมาทะเลนี่นะครับ
หับพาเขาหมู่แกว่งขึ้น
เสียงมาดังข้างกระดาษเสียงเป่าป้านเนี่ยมัน
บ่ได้เลย
ประเทศนะ บุตับ บุตับเลิกประเทศนะ เพื่อนะครับผู้บ่เป็นเสือบ่เฮ็ดก็ได้ หมุนบ่หลังมือนะมาทะเลได้ซื้อนะ ถ้าเจอ ชำนาญนะสักพักนึงบึกไปเห็นตับบ่ตับมา
อย่าแตะนะ อย่าแตะนะ
บ่ได้อ้อได้อ้อแต่เป่าแต่น้ำมาติดข้างกระดาษตับเสือลุยตับเสือลุยต้นอยู่ติดเป่าป้านเลยปลาทะเลนะเอาเลยหักน้ำมันเขายัดน้ำกระบวนมันซ้ำเลย
อ้า ได้เป็นพองเลย กินน้ำมันกัน อืม
ที่ลงไปมันซ้ำทางในเพื่อมันสุกเลยเลย มันตัวเล่นน่ะแขนเราทางนอกนี่ทางในเพื่อสุกแล้วนะ เอาล่ะ ผ่านะ สอบว่าหูจะว่ามันสุกข้างในทางในใช่ไหม
อืม
สาหัสแล้ว
แบบ
โทษ แต่หมอนทองก็เออครับ ก้านยาวเถอะ
อย่าได้
พี่เล็กเนาะอากาศนะ ซิมก็ คนกินจะรอบมึงเนี่ยเสือเขาซิมเอาซิมมือจะมาจากสองไงนะ
โก๊ก โก๊กโก๊กตัวเป็นน้ำนะบ่ โก๊กเลย มาจ้อยเอาแซงนี้
ส้มคอ
เดี๋ยวอ่อนพ้นเนาะใช่ไหมเนาะ เขาแก่กว่านี้หน่อยนึงบ่
พอดีเลย ดึงเอาเมดเบ้าแล้วพอดี ดึงเอาได้เมดเบ้าน่ะ
มัน มันยังบ่ขมไหม
เพื่อกินขาวมัน
เอ้ยขมไหมเสือเอาน้ำร้อนกับย่าแล้วขม
มันอ้อน้ำอยู่ บ่ได้เชื่อเมื่อได้เชื่อก็ได้
โอ้ย
น้ำมันออกเลย
เสือมือไหม
เลาะ
เสือมือแท้แล้ว
เลาะเอาก็จะกินนะคันมันแข็งก็นี่จึงเลาะได้น่ะ
มาโตยุคีอันตรายแล้วเดี๋ยวนี้นะ
นี่ทิมนะ
จ้องไว้อยู่ลิ้นนึงมื้อนั้นน่ะบ่ได้เชื่อเมื่อ
บ่ ทิมไหนนะ
เสือติดเสื้อมาโลดซื้อมาใหม่นะเอาเป็ดมาเสื้อมาโลด
มันยังอยู่ จะได้เด้
มันอ่อนโพด
เสือติดเสื้อมือดังเดี๋ยวเสือ
หอนจะไม่ได้ทำกันกับของห้าวกินนี่
อ่อนเลย
เสื้อมา เสื้อมาโลดนะ
ค่ะเฮออายนะ
พอดีเสื้อมาเปิด
อายเฮลซีกระเด้
เฮากินอยู่บ้านบ่ครับ อย่าเฮาแล้วคำแล้ว
น้ำบ่ได้กินเหมือนนะเวทอยู่เพลงนั่นน่ะ
เออตุกเลยตุกเดียวนั่นแหละ
อ่าส้มคอ
สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีสาระพิเหลือมากมายเนาะทุกคน
มาจะเพิ่ม
เห็นพิเหลือก็ถ่ายไปหมดถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะ
กินเลย พอดีมาเทศ
เป็นแนวเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมูนเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อ
พอดีมาเทศท้อง
แล้วก็เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะลงเนาะ
นี่ทุกคนมันดานบ้างบอกอะไร โยโย่น้องขายนิ้วซ้ำเราเอาไปขายนะ
บ๊ายบายขอบใจ หลายๆ